สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์ก็จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกันย์ช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปกติแล้วชาวราศีกันย์ก็จะมีความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง มีเหตุผล ไพ่ชุดแรก The Empress ไพ่หกไม้เท้า The Tower คุณจะอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตมากพอสมควร ทั้งเรื่องของการมีเงินจับจ่ายใช้สอยชีวิตครอบครัว หรือแม้กระทั่งเรื่องของการงานของคุณเนี่ยก็ประสบความสำเร็จด้วยดี คนที่อยู่ในกิจการเป็นลูกจ้างประจำก็มีผลงานที่ดีเข้าตาเจ้านาย ส่วนคนที่ทำกิจการค้าขายส่วนตัว ก็มีผลกำไรที่งอกเงย แล้วก็มีลูกค้าประจำ แต่คุณก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว หรืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัวเอาไว้บ้าง ก็อาจจะเกิดปัญหาการเจ็บป่วยกระทันหันขึ้นมาได้ ชุดที่สอง Hangman The Emperor Justice ก็ช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างจะมีความเครียด ซึ่งไพ่ก็บอกว่าคุณก็ต้องใช้ความสงบ แล้วก็มีความยุติธรรมในจิตใจในการที่จะไปตัดสินหรือว่าไปแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งคุณก็จะมีความสามารถมีสติปัญญาในการแก้ไขได้ เพราะว่าคุณมีไพ่ The Emperor ขึ้นมาในตำแหน่งที่ห้า ชุดที่สาม Queen of Swords King of Swords และ The World ไพ่ชุดนี้ชี้ชัดเลยว่าคุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณในการที่จะตัดสินแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ลุล่วงภายใต้ความเป็นธรรมและยุติธรรม เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ Queen of Swords และ King of Swords เข้ามาคู่กัน ซึ่งด้วยความสามารถและสติปัญญาของคุณเนี่ย คุณก็จะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่าคุณก็ได้ไพ่ The World ในตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งที่สิบ Wheel of Fortune นับเป็นไพ่แห่งกงล้อโชคลาภที่ดีมาก สำหรับใครที่เปิดไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิต และมีเงินทองหมุนเวียนให้จับจ่ายใช้สอยอย่างสะดวกสบาย มีความสำเร็จในกิจการที่คุณมุ่งหวัง การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีมีความสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของเราก็ขอให้นำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง สิ่งใดที่ไพ่ได้ย้ำเตือนขึ้นมา ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการที่จะระวังปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงต่อไปนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนเราก็จะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา โดยที่ว่า โดยปัญหาบางอย่างก็เข้ามาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว ดังนั้นมดเอ็กซ์จึงขอแนะนำให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะให้เกิดเป็นผลบุญในการที่จะหนุนนำหรือ ลดทอนผลกระทบจากสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา และถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ สำหรับเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านครับ